ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอปอ่านข่าวนะครับ
Okay.
Cashzine นะครับหรือว่า BuzzMat ในส่วนของ iOS Android นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับในส่วนของแอปนะครับมีการปรับปรุงในส่วนของบัญชีธนาคารไปช่วงหนึ่งนะครับผมได้ปิดไปนะครับแล้วก็เราได้เนี่ยถอนเงินค้างไว้นะครับในส่วนของการถอนเงินที่เราค้างไว้อยู่เนี่ยทางแอปจะจ่ายให้หรือเปล่าเงินจะเข้าบัญชีเราหรือเปล่านะครับและอีกหนึ่งข่าวก็คือที่เพื่อนๆอยากรู้ก็คือว่าบัญชีธนาคารเนี่ยจะเข้ามาถอนได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันปิดให้ถอนแค่ PayPal ช่องทางเดียวนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตในคลิปนี้ให้จบเลยนะครับยังไงก็ฝากดูให้จบนะครับข่าวเนี่ยผมจะย่อให้สั้นๆนะครับแล้วก็เอาแบบชัดเจนที่สุดนะครับในคลิปนี้นะครับจากนั้นนะครับผมให้เรามากดตรงคำว่าฉันก่อนนะครับบางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่าการแจ้งเตือนข่าวสารของแอปเนี่ยดูตรงไหนนะครับ ดูบนชื่อของเราเลยนะครับตรงนี้นะครับผมที่ผมลากกรอบไว้ให้เนี่ยตรงนี้เนี่ยทางแอปเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มาดูที่การแจ้งเตือนแรกนะครับผมก็มาตรการการแก้ไขความล่าช้าในการถอนบัตรธนาคารนะครับกดไปเลย ทางแอปเนี่ยได้ประกาศไว้วันที่1ตุลาคม63นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะใครที่ฟังไม่ทันก็เข้าไปอ่านเองนะครับ ช่วงนี้ ในประเทศไทยมีปัญหาเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางธนาคารมากมายผู้ใช้ที่เลือกใช้การโอนเงินผ่านธนาคารโปรดรอสักครู่ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น หากคุณต้องการ รอคุณสามารถขอเงินคืนเหรียญได้ และใช้วิธีการชำระเงินผ่าน PayPal เพื่อส่งให้คุณนะครับตรงนี้เนี่ยทางแอปเขาระบุไว้ก็คือถ้าคุณไม่อยากรอแล้วนะครับผม อยากรับเหรียญคืนเนี่ยก็คือส่งเรื่องไปขอเงินคืนได้ขอเหรียญคืนได้เพื่อที่ถอนในส่วนของ PayPal นะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ที่บริการลูกค้าของเราเพื่อขอเงินคืนนะครับตรงนี้ก็ติดต่อไปทางแอปนะครับขอคะแนนคืนเพื่อจะเปลี่ยนการถอนเป็น PayPal แทนนะครับเมื่อเร็วๆนี้ PayPal หยุดผู้ใช้ที่ลงทะเบียนใหม่ในประเทศไทยเรื่องนี้น่าตื่นเต้นมากนะครับ เจ้านายของเราไม่ได้นอน3วัน3คืนและติดต่อ PayPal หากคุณไม่มีบัญชี PayPal นะครับคุณสามารถใช้เพื่อนหรือว่าเพื่อนร่วมงานก่อนได้นะครับผมใช้บัญชีของเพื่อนคนอื่นก่อนได้นะครับ ตอนนี้นะครับทางแอปนะครับผมกำลังติดต่อช่องทางการชำระเงินอื่นนะครับผมเช่น e-wallet หรือว่า True Money Wallet ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับในส่วนของ True Money Wallet น่าจะดีมากนะครับถ้าเป็น True Money Wallet เนี่ยผมคิดว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับผมเรากำลังพยายามเปิดช่องทางการชำระเงินของธนาคารซึ่งจะต้องใช้เวลา ใช้เวลานานนะครับผมขออภัยในความไม่สะดวกเป็นอย่างสูงนะครับแต่เรากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาวิธีแก้ไขปัญหานะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเราจะติดตามการแก้ไขของธนาคารแห่งประเทศไทยโปรดให้เวลาเราสักระยะขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับตรงนี้เราก็ต้องรอทางแอปแก้ไขนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้ที่เขาได้แจ้งมานะครับผมต่อไปนะครับก็เป็นการปรับปรุงในส่วนของ คะแนนเหรียญนะครับจากการอ่านข่าวนะครับก็มาเช็คได้ตรงนี้นะครับให้ทุกคนเข้ามาอ่านเองนะครับผมจะไม่อ่านให้ฟังนะเพราะว่าเขาได้อธิบายรายละเอียดตรงนี้ชัดเจนนะครับก็อ่านให้เข้าใจนะครับ โอเคนะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับที่เราได้ถอนค้างไว้ในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับในช่วงที่มันปิดไปนะ ก็ตอนนั้นเนี่ยผมได้ค้างไว้อยู่ประมาณ10รายการนะครับก่อนที่ธนาคารจะถูกปิดไปนะครับก็ได้ถอน PayPal ไปด้วยนะครับผม2รายการนี้นะครับ ที่ถอนของ PayPal ไปนะครับก็จ่ายเรียบร้อยแล้วและยอดเงินของธนาคารที่ยังค้างตรงนี้เนี่ย มันเข้ามาหมดแล้วนะครับผมนี่ครับมันเข้ามาหมดแล้วนะครับก็เขาจะไม่คืนเหรียญให้นะครับเขาก็จะทยอยจ่ายให้เรานะครับผมก็ตามที่เขาจะจ่ายมาได้นะครับ แล้วก็ยังค้างอยู่นะครับในส่วนของธนาคารนะครับค้างอีก800นะครับตรงนี้นะครับผมก็ได้ถอนไป4วันครั้งละ200นะครับแล้วก็ได้ถอนของ PayPal ยาวเลยนะครับตรงนี้นะครับก็รอต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดยอดเงินที่เข้าบัญชีให้ดูด้วยนะครับครั้งล่าสุดนะครับ ครั้งล่าสุดที่มันอนุมัติมานะครับผมก็คือนี่ฮะ25นะครับผมวันที่25กันยานะครับโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของบัญชีธนาคารของผมนะฮะ ครั้งล่าสุดนะครับเงินมันก็เข้ามาวันที่30กันยายนนะครับก็คือสิ้นเดือนนะครับ200นะครับ2รายการนะตรงนี้นะครับก็ตามที่มันได้อนุมัติมาให้นะครับแต่เงินอาจจะเข้าล่าช้านิดหนึ่งนะครับทางแอปอนุมัติวันที่25นะครับแต่เงินเข้าในวันที่30นะครับก็ถือว่ายังจ่ายอยู่แต่ช้าก็ไม่เป็นไรนะครับก็เงินยังเข้าอยู่นะครับผมตรงนี้เป็นรายการที่เงินเข้ามานะครับโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ถอนเงินค้างไว้เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะครับเงินได้แน่นอนนะครับถ้าคุณมีปัญหาจริงๆนะครับหรือว่ารอเป็นเดือนนะครับเงินยังไม่เข้าเนี่ยให้เราติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่ของแอปเลยนะครับผมโอเคนะครับคิดว่าข่าวนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ฝากไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ